คุณผู้หญิงครับ เมื่อไหร่คุณจะออกมาข้างนอกครับ ยังยิงใส่ผมอีก <laughs> ถามไปถึงห้องเลย <laughs> ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผมอาร์มจากช่อง UlserSiara วันนี้อยู่กันใน map Gunusual ก็ map นี้นะครับเป็น map ที่คุณนั้นสามารถเอาสิ่งของทุกอย่างในบ้านมาเป็นอาวุธได้ ใช่ครับทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านคืออาวุธ บางคนหรืออากาศว่านี่คืออาร์เซนอลที่บ้านครับ โอ้โห บ้าบอ ไม่เสียเวลาเข้าเกมเลยดีกว่า โอเคฮะ อยู่ในเกมแล้ว แล้วนี่คือสภาพนะครับ โอ้โหกำลังย่อยยับเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆ คือเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวขอเอาใหม่แล้วกันนะ ไป ได้อะไรมาเนี่ย ที่ฉีดน้ำ อู้ ที่ฉีดน้ำเป็นอาวุธได้ อู้สุดยอด เอ้ยทุกคนอยู่ตรงนี้กัน ดีดีดีโดนไป เออนั่นแหละ เออเออเออนั่นแหละสามคนเลย ไปไหน ไปไหน จะไปไหน ไปไหน มานี่ดิ เออ เอ้ยเอ้ยเออ อยู่กันเยอะไม่ไหวนะครับ แบบนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะใช้พลังเครื่องปรับอากาศยืนพวกเดียวกันเองทำไมเนี่ย นี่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 ใช้เครื่องคิดเลขหรอไม่ให้ใช้ นี่ใช้หลอดไฟก็ได้ด้วย บ้าบอ นี่รีโมททีวี ใครจะไปคิดว่ารีโมททีวีจะเป็นอาวุธได้นะฮะ โอ้โห นี่เปียโนก็ได้ โอ้พัดลมเพดานนะฮะ โอ้เออเออนี่ใช้อะไรวะเนี่ย ใช้เครื่องปิ้งขนมปัง ขนมปังวิ่งลอยออกมาเลย นี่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 ยืนค้างอะไรยืนค้างอะไรไม่ยืน นี่รอบสังหาร เอ้ยรอดมาได้ไงเนี่ย เอ้ยเอ้ยนี่ใช้พลังไมโครเวฟไปซะ เอ้ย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 อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โห โอ้โอ้นี่นี่นี่เรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปไหน เอ้ยเอ้ย <laughs> จะเข้าไปข้างในไม่ให้เข้าครับ นี่ฮะ ใช้พัดลมเพดานหมุนใส่เลย นี่ ไม่ตายด้วย เออตายแล้วตุ้ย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 อยู่ด้านหลังนี่เรียบร้อยตุ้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 ย <laughs> ยิงอะไร ยืนทำอะไรเนี่ย Hello good morning and how are you and fine and fine thank you and you ไฟแอบไฟตรงไหนวะเนี่ย เอย เอยเอยเอยแล้วทำไมมันไม่เอาอาวุธออกมา น่าจะบั๊กโดนลุบ ใช่หลอดไฟไหมอีอีอีโอพีพีโอพี อยู่กันสองคนก็โดนลุมสิแบบเนี้ยเฮ้ย มายืนนิ่งเลยตรงนี้เนี่ยมานี่เราทางเซิร์ฟก็เหลืออยู่3คน ก็ตามสภาพ map อะนะ มันไม่มีคนเล่นน่ะอีอีอีโอ้โห นี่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 โอ้โหโอ้โอ้โอ้นี่อีหลังช่วยหน่อยอีเออนั่นแหละสุดยอด แล้วก็ยืมเจ้านายมาเป็นอาวุธอีกแล้วนะฮะ นี่พลังของเจ้านายไปใช้พัดลมเพดานเหรอนี่ไม่ให้ใช้นี่ระยะไกล เอ๊ะ มานี่ไปไหนมานี่ พลังความเย็นจะช่วยฆ่าคุณ ลากอะไรมาเอ๊ะ อ๋อมันคือนี่ไออาวุธที่ จับเคลื่อนย้ายได้โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยว่าอาวุธที่เคลื่อนย้ายได้ ไม่อยู่อะไรนี้เนี่ย ตุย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 เอือ ดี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 เอือ ทำลายทุกอย่าง นี่ <laughs> ซ่อนนี้นะไม่ต้องซ่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ๊ะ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  อะไรวะโอ้ สองคนโอ้ โอ้ย แล้วคนผู้หญิงก็ไม่ช่วยยิงอะไรเลย นี่ ยิงให้มันโดนสิ ไม่ก็เปลี่ยนอาวุธบ้างเหอะนะอีเบื่ออาวุธเนี่ยยิงมันโดนยิงมันโดนสิ ไอ้ คุณผู้หญิงครับเมื่อไหร่คุณจะออกมาข้างนอกครับ ยังยิงใส่ผมอีก <laughs> ถามไปถึงห้องเลย <laughs> เมื่อไหร่มันจะยิงก่อนโอ้ยอาวุธนี้ไม่จบไม่สิ้นเนาะโอ้โห เอาจริงไหมน่าจะจบเกมอะเปลี่ยนอาวุธ โอ้กว่าจะได้เปลี่ยนไอ้บ้า ติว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 แนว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 แมปนี้ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ